สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน มื้อนี้ก็พบกับสาวนางพาแซ่บเด้อจ้าพี่น้อง น้องเมล
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สาวนางก็ได้ลงมาอนามัยหลังบ้านกับบ่าวอุ้มเด้อพี่น้อง เฮาก็ได้ลงมาอนามัยทางหลังบ้าน ปัดลง ถางลง ถ้าดินอ่อนแล้วเฮาก็จะพากันเฮ็ดสวนปลูกผักพี่น้อง
ลูก
ตัวนี้ก็จูดเลย แต่ว่าเฮ้ยกองหนึ่งตัวนี้ มากวาดไปโฮมใส่กันบ่
โอ้ย กว่าจะมีเวลาอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย เป็นโควิดเกือบจะได้อยู่ หาอนามัยหลังบ้านบัดนี้
คันโควิดบ่เข้าเพิ่นก็สิออกไปแล่นรถแต่เช้าๆ พี่น้องเอ้ย
แต่เช้าๆ ค่ำ ว่างแล้วก็อยู่เฮือน โอ้ เนาะ สบายดีพี่น้อง
<laughs>
หลายมื้อหลายเดือน หาก็ได้อยู่เฮือนสองมื้อ
สามมื้อ
สามมื้อนี่แหละ บ่ได้ไปแล่นรถ โควิดย้าน หาเห็ดกระป๋องเล็กๆ แค่นี้แหละ หาเด้
มันจะเป็นผักทั้งเทิงแล้วก็ทั้งลุ่มนะพี่น้อง เป็นค่อยลงมา
น้ำฝนอยู่
ขุดเนาะ ยามฝนแล้วก็อันนะ เอากกกล้วยกกหยังมาปลูกใส่ เอาขุด อันนี้ก็กกยมสะนางกับใบบีกระทิงนะ ดินแคบก็ปลูกได้เทื่อละนิดเทื่อละหน่อยพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติทางหลังบ้าน ตัวลุ่มน่ะก็จะเป็นหนอง หนองบ่มีน้ำ มันแห้งหมดแล้วพี่น้อง ถ้าว่ายามฝนก็จะมี ช่วงนี้ยามฝน น้ำก็แห้ง ฝนก็บ่ได้ตก
ลงก็ลง ลงล่มเด้อ
ลงมาระวังพลาดได้เลย
โทรศัพท์หนึ่งป้า
สนางก็ได้เป็น <laughs> มือกล่องบ่ได้อนามัยใส่บ่อุ้ม
ไทย
เอากาแฟคือเรียกข่อยให้เจ้ากินนี่เด้ มีผ้ายาวเนาะทางลงไปเลย นี่ค่ะเก็บจุดที่เนี่ยพี่น้อง สนางให้ถ่ายรอบๆบ้านบรรยากาศทางสนางเลยพี่น้อง นี่ก็จะเป็นทางข้างเฮือน นางถ่ายแล้วสนางจะเก็บขี้เหนียวไปนำพี่น้อง จะเป็นเดินหน้าบ้านพี่น้อง ทางหน้าบ้านก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดเทื่อดอกพี่น้องเอ้ย ลักหัวลักหยัง หลังจากสนางอนามัยทั้งนอกแล้วแล้วสนางก็จะมารีวิวทั้งในเฮือนให้เบิ่งเด้อพี่น้องน้องเมียเพิ่นก็เต้นแล่นเลาะอยู่พี่น้อง ภายในเฮือนของสนาง ก็จะเป็นห้องเก็บเครื่องพี่น้อง
เห็นแล้ว
บริเวณ
พี่น้อง
ทางเทิงเด้อพี่น้องเดี๋ยวสนางจะพาขึ้นไปเบิ่ง นี่ค่ะก็ขึ้นไปเลย ทางเทิงก็จะเป็นห้องไหว้พระเด้อพี่น้อง ทางเทิงนี่จะเป็นห้องไหว้พระ ทุกๆวันศีลสนางก็ได้ขึ้นมา ไหว้พระ บริเวณอ้อมๆถึงเฮือนเด้อพี่น้อง เป็นสลม
มีโทรศัพท์ผมลูก
หน้าโทรทัศน์
เอาว่าแล้วลงเด้อลงเด้อ
เป็นเฮือนสองชั้นครึ่ง
เดี๋ยวยาเห็ดแห้ง
กระป๋องเยี่ยมในสันหลุม ทางหลุมพี่น้อง ธรรมชาติ อันนี้สนางก็จะได้ลงมาหลุมนะพี่น้อง หลังจากสนางรีวิวในบ้านในเฮือนให้เบิ่งและสนางก็จะถ่ายทางภายนอก หม่องโต๊ะกินข้าวเด้อพี่น้อง หม่องสนางโต๊ะ นี้แหละสนางถ่ายคลิปตลอด อันนี้ก็ตู้เย็นที่ว่าแม่ๆฝากเงินซื้อ ฝากเงินให้สนางซื้อตู้เย็นใหม่ๆพี่น้องสนางก็ขอบคุณแม่ๆหลายๆ ที่แม่ๆโอนเงินมาให้สนางซื้อตู้เย็นใหม่ๆพี่น้อง มันจะเป็นตู้เฮ็ดกิน แล้วก็จะเป็นตู้กับข้าวพี่น้อง ก็อยู่3-4ไอ้น้องหัน3-4พ่อแม่ลูกนี่แหละพี่น้อง บริเวณนี้ ส่วนน้องใหม่น้องมิวเพิ่นก็เรียนหนังสือเฮ็ดเวียกบ้าน เอื้อยใหม่เพิ่นเฮ็ดเวียกบ้าน ส่วนน้องมิวเพิ่นก็ระบายสีเด้อพี่น้อง นี่ระบายสี ใช้เวียกบ้านวานนี่ในวันใหม่ลูก โอ้ได้เก้าเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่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  ตามมา
เวียกบ้านน้องวันใหม่เฮ็ดเมื่อวานนี่เพิ่นได้มาเก้า พยายามเรียนได้เด้อลูกเด้อนี่เฮ็ดอันนี้บางเลขนี่ค่ะ ลูกก็เอาแนวอันนั้นเด้ลูก แม่บอกเอาเจียเศษได้มาขีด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 ได้เท่าใดแล้วก็ลบลูก กันคือ เก้าเนาะเก้าลบหาลูกก็ขีดขีดฮอดเก้าลูกก็มาลบหาเหลือเท่าใดแบบนี้ค่ะเด้อลูกเด้อ
ไม่มีจุด
เอาปึ้มที่ปึ้มเศษหั่นเด้ลูก
นี่เอาปุ่มนี้ก็ได้
เออเดี๋ยวนี่ ลูกก็ขีดเก้าฮอดเก้าแล้วก็มาลบหาอยู่แล้วยังเหลือเท่าใดแบบนี้
แม่ แม่นี่นี่
โอ้น้องมิวระบายสีพี่น้อง
สี่ ไม่ได้หนึ่งสี่ หนึ่งสองสามสี่
มาน้ำไม้แล้วแล้วก็สนางต้มน้ำขิงกินเด้อพี่น้อง ให้น้องมิวกินน้องใหม่น้องมิวน้องใหม่เพิ่นเป็นหวัดก็เลยต้มน้ำขิงให้เพิ่นกิน
แม่ก็เป็นวัด
กินกินอุ่นๆ
แม่น้ำครีมบ่
น้ำขิงหรอก
ไม่เยิน
กินอะไรแซ่บหอมๆ
หอนเด้อ อยากจะเจือ
เนี่ยจะเถื่อ
มาเขียนช่องทูก่อนเด้อ
วันใหม่เป็นเรียนภาษาอังกฤษเฮ็ดเวียกบ้านภาษาอังกฤษนับแต่เขียนตัวเลขอีจัง เขียนแต่1วันฮอด100พี่น้องหากเขียนเป็นภาษาอังกฤษแม่ก็บ่เก่งภาษาอังกฤษปานใด
ภาษาอังกฤษ
แม่ อาอุ อา
ฮ้อนฮ้อน
ความคือกินแบบนี้
<laughs> ให้เห็นนะลูกเฮ้ย กินน้ำอุ่นนี่แห้งลูก
ไม่เห็นนะแม่
แม่เราอยากให้รถขนมมาขายให้
พ่อ
โอ้ยสวยแล้วเรากับบ่มาแล้ว คลิปนี้สาวนางก็สิขอลาไปก่อนเด้อจ้า
คลิปหนึ่งจะ ลาไปก่อนด้วยจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ้อนเจ้านางหาแจ่ได้เลยจ้า
กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ บเด้อจ้า
บ๊ายบา
<laughs>
ย